สวัสดีครับ ผมก็จะมาสุ่มอุปกรณ์นะ ก็ก่อนที่เราจะไปสุ่ม ผมขอพูดอะไรนิดนึงก็ ผมได้ทำคลิปเกี่ยวกับอีกเกมเกมหนึ่ง อ่า แล้วผมก็อัดไปประมาณ ยี่สิบแปด นาที แล้วผมก็ ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด แหละ ตอนแรก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหก เพราะว่ามันเกิด เอ่อ ข้อผิดพลาดตรงที่ผมไปลบ แล้วผมก็ต้องอัดใหม่ พออัดใหม่ปั๊บเพิ่มเป็น ยี่สิบแปด ก็ โอ้ ประมาณ ห้าสิบ นาทีได้ อ่ะ ซึ่งก็มันติดลิขสิทธิ์ ผมก็เลยไม่ได้ลงคลิป ตอนแรกคือลงไปแล้ว แล้วมันขึ้นว่าติดลิขสิทธิ์ ผม ไม่อยากมีปัญหา ก็เลยลบดีกว่า อ่ะ โอเค เข้าสู่เรื่องหลักของเรากันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ เอ่อ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพมาให้นะว่าติดลิขสิทธิ์ยังไง ปึ๊บ อ่ะ นั่นแหละ ก็ ก็ ก็ค่อนข้างน่าเศร้านะ ห้า ห้าสิบนาทีเกือบหนึ่งชั่วโมงที่เสียไป กับการพูดแบบ โอ้โห สุดยอดอะ เป็นคลิปที่ตลกแต่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาเกมอื่นเอา โอเค มาเข้าสู่ เอ่อ สิ่งที่เราจะทำ ในวันนี้ ก็คือการสุ่มอุปกรณ์ ซึ่งเก็บไว้ทำไมก็ไม่รู้ เก็บไว้เพื่อ ใช่ เก็บไว้เพื่ออะไร อ่ะ คือหลายคนก็งง เก็บไว้เพื่ออะไร เก็บไว้ทำไม ไม่รู้ครับ เก็บไว้เฉยๆ ตอนแรกว่าจะเก็บให้ถึงร้อย แต่พอคิดไปคิดมาปั๊บ อุปกรณ์พวกนี้เราต้องได้ใช้ เพราะอะไร เพราะณปัจจุบันนี้ผม มีของระดับ เอส เอส ที่ต้องการไม่กี่อย่าง ใช่ มีของที่ต้องการระดับ เอส เอส คือระดับ เอส เอส ที่ต้องการก็คือแหวน เอส พี วี ดี แต่ผมยังไม่มีเลย ซึ่งเราก็จะมาสุ่มกัน มา สุ่มทั้งหมดก็คือ เอ่อ สี่สิบสามใบ หรือเปล่าเดี๋ยว สอง เดี๋ยวนับจากอันนี้ สามสิบ หกสิบ หกสิบ เดี๋ยว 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 หกสิบได้ไง สามสิบ สามสิบหก ปะทุ หกสิบ สามสิบหก สี่สิบ อ่า สี่สิบสามใบ มา เริ่มเปิดจากอันแรกกันเลยดีกว่า จะเปิดทีละหนึ่งหรือทีละสิบดี เปิดทีละหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวอันนี้เรากดคูณสองไปเลย เดี๋ยวเหลือประมาณ สิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดใบนะ ของการใบสุ่มอันนี้ โอเค ไป โอเค มาถึงจุดไคลแม็กซ์ของเราแล้ว ก็คือ สิบเอ็ด ใบนี้ กับ เอ่อ เจ็ด ใบนี้ อ่า เจ็ด อันนี้ โอเค มา สิบเอ็ด ใบนี้ เรามาสุ่มจากอันที่ เอ่อ เดี๋ยว แล้วว่าแต่อันนี้กับ อันนี้น่าจะโหดกว่า โอเค เรามาสุ่มจากอันนี้ ไป ใบที่หนึ่ง เฮ้ย เป็น โอ้ Attack เอ้ย Defense ดิ อันนี้ น่าจะแหวน เอส พี D หรือเปล่า ใช่แหละ ใช่ไหม อ่า ใช่ แหวน เอส พี D ต่อไป ใบที่สาม เฮ้ย เอ้ย ได้อยู่ ของสีแดง ไม่เป็นไร ขอแค่ดาวแดงเราก็โอเค ไป ใบที่สี่ โหลดนานอย่างนี้ของดีแน่นอนชัวร์ ไป โอ้โห ใบสุดท้าย เป็น Attack ต่อไป หกใบสุดท้าย นะโม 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 ปุ๊บ ไปเลยใบที่หนึ่ง ระดับตำนาน ฮึบ ฮึบ เป็น เฮ้ย ดาบอะไรอะ ดาบ ดีเฟนส์ โอเค ไม่เป็นไร ฮึบ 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 ใบที่สอง ไป เปิดมา อืม อะไรอีกแล้ว เฮ้ย ความเสียหายคิดได้อยู่ ได้อยู่ ของระดับ เอส เอส ใช่ไหม เออ โอเค ได้อยู่ ไป ใบสุดท้าย เฮ้ย ของสีแดง ฮึบ มันคือ ไอ เอส อืม ไม่ค่อยได้ใช้ มา ต่อไป ระดับ Ultimate ใบที่หนึ่ง จัดไป ฮึบ ฮึบ เอ้ย หมวดแอค หมวก แอคแท็ก นะ หมวกไก่เมื่อกี้ มา ใบที่สอง ขอดีๆ ขอแจมๆ ขอดาวแดงๆ ขอดาว อุ๊ย อันนี้ไม่เคยมีเพิ่งได้ครั้งแรก ดีเฟนส์ โอเค ไม่เป็นไร ได้อยู่ ไป ใบสุดท้าย ขอแจมๆ ขอดาวแดงๆเลย ดาวแดงๆ เอ้ย อู้ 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 ได้อยู่ แอคแท็ก ใช่ไหม เอ้ย เอช พี โอเค ถือว่าคุ้มอยู่ โอเค โอเค คุ้มอยู่ คุ้มอยู่ ไม่ได้แย่ มา ต่อไป เริ่มเปิดจากอันระดับแบบ เออ ระดับแบบจะเรียกต่ำสุดก็ไม่ได้ โอเค เปิดเลยเดียว ไป ชึบ นั่นนี่ โอ้ defense มา S ระดับ เอส เอส เป็นขอของใหม่ๆ เอ ซี ซี เอ้ย ได้อยู่ จะเอาไปใส่ให้ เอ่อ คู่ซัน จะได้เลือดไหลรัวๆ ต่อไปของระดับ เอส เอส ที่เป็น เอ่อ สร้อยคอ ไป โอ้ defense ต่อไปเป็นแหวน เอ้ย กำไล อ่า เป็นกำไล ไป อันที่หนึ่ง ส่งไป เป็น เอช พี เอช พี ได้อยู่ เอช พี ได้อยู่ เอาไปใส่ เออ คอโคได หรือ พี เค นั่นเอง ไป อันที่สอง เฮ้ย โอ้ ความเสียหายคิดได้อยู่ ต่อไป แหวน ระดับ เอส เอส อันที่หนึ่ง เอส พี พี D เอ้ย เอส พี บี เกือบตุ้ย อุ้ย ดีใจได้แหวน เอส พี ดี มัน เฮ้ย สุดสุดสุด ได้อยู่ สุดยอด เยี่ยม ฮึบ แหวน Attack ใส่ให้ใครดี แหวน Attack เฮ้ย ได้อยู่ ถือว่าเป็นการสุ่มที่ เอ่อ ค่อนข้างดี ไม่ ดีจริงๆ ก็หมดแค่นี้แล้วแหละ ต่อไปคลิปต่อไปก็ <laughs> เป็นการสุ่มของในกระเป๋าโดเรมอน มีนี่ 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 แล้วก็มีนี่ เป็นการเปิดของในกระเป๋าโดเรมอน <laughs> เป็นไง คอนเทนต์สนุก สุ่มๆไปเลย เกลือคือเกลือ ของดีคือของดี เดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลย ยกเว้นบางอันนะ บางอันก็ยังตัดสินใจไม่ได้ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวรอประมาณวันที่สามของกิจกรรมนี้ เดี๋ยวก็มาสุ่มตัวละคร โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย แหม ถือว่าครั้งนี้แบบ ถือว่าได้ของดีมา รู้แบบนี้สุ่มตั้งนานละ